สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนรักลุงพล แฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ตาก็จะมาขอขอบคุณท่านทนายสำนักงานธรรมรังสี ได้ยินในคลิปว่าจะไม่ทอดทิ้งลุงพลป้าแต๋นไม่เท ขอยืนยันตามที่ท่านพูดไว้ ตาฟังแล้วตาก็ดีใจที่ยังให้ความยุติธรรม ให้ความจริง ช่วยเหลือลุงกับป้า ตาจึงมาทำคลิปนี้ขอบคุณนะครับ ท่านทนาย ท่านทนายทำงานเป็นทีม ทีมใครทีมมันก็แล้วแต่ท่านทนาย ท่านทนายช่วยด้วยความยุติธรรม ความเป็นจริง อันไหนผิด อันไหนถูกก็แยกแยะ ตาเข้าใจในท่านทนาย ตาก็เคยไปพักบ้าน ท่านทนาย เคยเห็นหน้าค่าตากันเกือบหมดทุกคน ตาก็ไปพักกินข้าว กินน้ำบ้านท่านทนาย สามคืน แล้ววันนี้ก็ได้ยินจากปากทนาย อีกว่าจะไม่เท ก็ขอให้เป็นจริงนะครับ ก็ถือว่าสงสารพวกเราเนาะ พวกเราก็ไม่รู้กฎหมาย รู้บ้างเล็กๆน้อยๆ เราก็ไม่มีอะไร คือชาวบ้านธรรมดา ถ้าหากการว่าความไม่มีทนาย มันก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าขึ้นศาลต้องมีทนาย อย่างน้อยต้องมีทนายอยู่ในศาล เขาเรียกว่าทนายคนจนมั้ง ตามที่ตาเข้าใจรู้จัก สู้คดีกันไป ตาถึงอยากบอกว่า ความยุติธรรมมีไหม มีครับ สู้เพื่อความยุติธรรม ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน อยู่ในใจเรานี่แหละ ทำไมถึงว่าอยู่ในใจ เมื่อศาลตัดสินมาแล้ว มันตรงกับใจที่เราคิด นี่แหละความยุติธรรม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ทนายลุงพลป้าแต๋น วันนี้อยากจะพูดให้สมาชิก เอฟ ซี ได้เข้าใจว่าทางทีมทนายประชุมกันเรื่องอะไร พูดถึงรายละเอียดให้เข้าใจว่าวันนี้ทางทีมทนายเรานั้นก็เป็นห่วงคดีต่างๆของลุงพลมากพอสมควร ก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันในเรื่องของการเตรียมพยานหลักฐานในคดีหลักๆต่างๆ เพื่อให้ครบทุกประเด็นทุกมุมที่เราได้แถลงเปิดคดีต่อศาล ทางหลังบ้านเองก็มี เอฟ ซี มาต่อว่าว่าทางทนายจะเทลุงพลอีก ทางทนายของธรรมรังสี ขอยืนยันต่อ เอฟ ซี ว่าเราไม่มีทางเทคดีอย่างเด็ดขาด เราจะต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลุงพลถึงที่สุด เราทำงานกันตลอด เรื่องไม่เป็นข่าว แต่เรานั้นก็ต้องทำงานเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานทั้งหมดให้ครบทุกประเด็นที่นำเสนอที่แถลงคดีไว้ต่อศาล เปิดคดีไว้พอถึงเวลาวันสืบแล้วจะได้ไม่ติดขัดอะไร เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ได้มีความสบายใจ ไม่ต้องเป็นห่วงลุงพลกับป้าแต๋นอะไร แม้กระทั่งคดีต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับทางลุงพล ทางทีมทนายความนั้นทางนี้ก็ได้ศึกษาหารายละเอียดอยู่ตลอดเวลา ถึงจะไม่ได้อยู่เป็นทนายความในคดีนั้น แต่เมื่อเรารับเข้ามาดูแลในคดีหลักแล้ว เราก็ต้องศึกษาดูข้อมูลทั้งหมดของตัวลุงพลเพื่อที่จะทำให้ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังในทีมทนายของธรรมรังสี พยานหลักฐานในคดีก็อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลไม่อาจที่จะไปก้าวล่วงได้ ความคืบหน้าล่าสุดของทางช่องค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมถามนะครับ มันหาว่าผมน่ะเป็นยี่ปั๊วได้กำไรมากกว่าลุงอย่างนั้นอย่างนี้ มึงรู้ไหมว่าลุงกับป้าน่ะเขาดีลโรงงานเอง บินเขาก็ตีจากโรงงานออกมา ไอ้นี่น่ะเข้าใจไหมคำว่าปลีกกับส่ง หูเข้าใจไหม ดิ้นดิ้น พูดใส่ร้าย ลุงเขาดีลกับโรงงานเอง อยากจะได้แบบไหน ยังไง บินก็เป็นชื่อของโรงงาน เขาต้องออกมาชี้แจงมึงเหรอ มึงเป็นใคร มึงคิดว่าลุงกับป้าเขาโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ เขาจะไม่รู้เอกสารเลยเหรอ หนูผีมโนไปเรื่อย เลอะเทอะ การที่เราน่ะจะทำธุรกิจอะไร มึงไม่ต้องไปเสือกไปสอนเขาหรอก เขารู้เขาฉลาดพอ เขาไม่ได้โง่ดักดาน เหมือนมึง เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าแสมแพรม เขาน่ะ ต้องเอาเอกสารมานั่งโชว์มึงเหรอ มึงเป็นใคร มึงเป็นน้อง แต่มึงน่ะ ยังด่าเขาทุกวี่ทุกวัน ประจานเขาทุกวัน ปากบอกรักหลาน ระวังโดนเท้า หลานนะ บอกไว้ให้ ลุงเขาดีลกับโรงงานอยู่แล้ว บินก็มาจากโรงงานเลย อย่าโชว์โง่ให้เยอะนะ หนูผี เพราะฉะนั้นน่ะ ทำอะไรคิดพินิจพิจารณานิดนึง มึงน่ะคิดว่ามึงเป็นใครอ่ะ เขาต้องฟังเหรอ แล้วมึงเป็นใคร โง่แล้วอวดฉลาด สิ่งที่มันพูด ทุกวัน มันไม่ได้มีความเป็นจริงอะไรเลย มึงทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลย สร้างละครไปเรื่อย ไอ้นี่น่ะ พูดเพราะมีคนจ้างให้มาพูดเรื่องนี้ หนูผีพูดตามใบสั่งของยานตลาดไทย สิ่งที่พูดทุกอย่าง คนอย่างมันน่ะไม่มีสมองพอที่จะต้องมานั่งพูด มันพูดมาตามใบสั่ง ลำพังสมองเล็กแค่นี้น่ะ ไม่พูดหรอกครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมบอกแล้วว่านี่คือหลักการทำงานด้วยพรหมวิหารสี่ของผู้พิพากษาทั่วประเทศ ผมถึงบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ หลักการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ สภาทนายความ สภาอัยการสูงสุด ผู้พิพากษา หรือเจ้าหน้าที่สตช ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการ เมื่อมีคนร้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องดำเนินการ จะผิดไม่ผิดก็ต้องไปดูไปพูด หรือแก้ต่างเอาเอง ปรับ หกพัน เห็นไหมครับ นี่แหละคำว่าเมตตามันมีอยู่จริง แต่ไอ้พวกที่แสมแพม มันไม่ค่อยรู้อะไร ขึ้นศาลมันยังไม่เคยขึ้นเลย โดนซักโดนถาม มันยังไม่เคยเลย ศาลให้รอลงอาญา เป็นโทษปรับ นี่แหละครับของจริง ถึงบอกไงว่าผมเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน กราบขอบพระคุณศาลที่ให้ความเมตตากับประชาชน ด้วยความเคารพยิ่ง ขอบพระคุณมาก นี่แหละครับ สาเหตุที่ทนายเขาไม่ไป เขารู้อยู่แล้ว เขาทำงานมาเป็นสิบสิบปี เขาจะไม่รู้หรือ ศาลตัดสินปรับ หกพัน รอลงอาญา สี่เดือน ติดคุก สี่เดือน แต่ให้เป็นโทษ รอลงอาญา ไม่รู้ว่ามีรายงานตัวหรือเปล่านะ แล้วแต่ดุลยพินิจของศาล แล้วอีกอย่างน่ะ พฤติกรรมของจำเลย ไปทุกนัด ไม่มีเลื่อน ถือว่าเอาใจใส่กับตัวเอง ทีนี้น่ะ ท่านเชื่อใจในหน่วยงานของรัฐ หรือองค์กรหรือยัง ที่แสดงให้ประชาชนประจักษ์ ว่าท่านไม่มีนอกมีในกับใคร ทำไปตามระเบียบการ ไม่จำเป็นที่ลุงกับป้าจะต้องออกมาอธิบายเสียเวลา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ตอบกลับหนูผี ตอบแทนลุงกับป้า ที่เมื่อเช้ามันออกมาดิ้นดิ้น ดิ้นทุกอย่าง ดิ้นตลอด มันทำอะไรสู้เขาไม่ได้ กูฝากถึงมึงนะ หนูผี ออกมาตอบแทนลุงกับป้า เมื่อเช้านะมันหาว่าลุงน่ะตกหลุมพรางเรื่องของการทำธุรกิจ กูถามว่าลุงน่ะแกมีความคิด ลุงแกฉลาดพอ ลุงไม่ตกหลุมพรางนะ กูเนี่ยหาธุรกิจให้ลุงเขาทำ มันไม่รู้อะไรเสือกมาพูด ลุงเขามีค่าใช้จ่ายมากมาย จะให้ลุงมานั่งขอแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เหรอครับ มันทำไม่ได้ จะให้ลุงเปิดบริจาคเหรอครับ ลุงไม่เอา เลยมานั่งคิดกันว่าจะทำอะไร เลยตกลงกันว่าทำสกินแคร์ ทำครีม เซรั่ม เจลอาบน้ำ เจลล้างมือ อาหารเสริม นั่งประชุมกันก่อน เราไม่สามารถบังคับเขาได้หรอก เราน่ะก็อยากให้ลุงกับป้ามีอาชีพที่มั่นคง ผมเข้ามาช่วยดูแลหลังบ้านให้ระบบต่างๆกับภรรยาผม ผมไม่เคยดูแลแบรนด์เหล่านั้นแบบนี้นะ แบรนด์อื่นน่ะก็มีที่ผมผลิตกับผม ที่ผมดูแลให้แบบนี้ มีหลายแบรนด์นะครับ ไม่ใช่มีแบรนด์ลุงแบรนด์เดียว แต่แบรนด์ลุงน่ะที่ลงมาช่วย ผมคิดว่าลุงกับป้าน่ะคงยังไม่แข็ง เลยลงมาช่วย พอมาช่วยปุ๊บน่ะลุงกับป้าเก่ง สามารถเรียนรู้ได้ไว ระบบออนไลน์ ตัวแทนโปรโมชั่นต่างๆ เก่งจนหนูผีน่ะสู้ไม่ได้ มันหาว่าลุงเปิดบริษัทตกหลุมพราง มึงเอาสมองส่วนไหนคิด แหม เห็นพี่เขยพี่สาวได้ดีแทนที่จะดีใจ ไอ้นี่น่ะ มานั่งมโน กูตอบแทนลุงให้ มึงนี่พยายามพูดเรื่องเดิมๆ มันพูดโกหกตอแหลอยู่เรื่อย ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ดูเอาว่าใครเป็นเด็กเลี้ยงแกะ